วันนี้มาทำหมูย่างอบน้ำผึ้งกันนะครับ เชฟทำในเตาอบนะครับ แต่ใครไม่มีก็ย่างเอาก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ เอานำหมูแล่มานะครับผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ส่วนผสมทั้งหมดเชฟบอกไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ซอสพริก ต่อด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ต่อด้วยน้ำผึ้งเลยครับ น้ำผึ้งเชฟก็ซื้อมาจากเซเว่นเลยครับ เดี๋ยวนี้สะดวกครับ มีขายทั่วไปหมดแล้วครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ เราก็เริ่มขยำทุกอย่างให้เข้าไปในเนื้อหมูให้หมดเลยนะครับ เขาเรียกหมูตอนนี้น้ำยังท่วมๆอยู่ใช่ไหมครับ น้ำยังเยอะๆอยู่ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เราขยำจนน้ำเนี่ยอิ่ม หมูเนี่ยอิ่มน้ำเลยนะครับ นี่แหละครับ หมูอิ่มน้ำปุ๊บ น้ำเขาก็จะเข้าไปในเนื้อหมูทั้งหมดเลยครับ อ่า เราก็พักไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วคราวนี้ก็มาใช้เตาอบตู้อบได้เลยครับ เชฟก็จะเทน้ำลงไปข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็นำหมูเนี่ยมาวางผึ่งกันไว้เลยครับ เตาอบนี่ดีหน่อยนะครับ เขาจะย่างหมูทำความร้อนได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งข้างบนและทั้งข้างล่างเลยนะครับ เมื่อใส่หมูเข้าไปเสร็จแล้วก็ตัดตั้งอุณหภูมิแล้วก็ตั้งเวลาครับ เชฟจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็ในส่วนเวลาใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีครับ แล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ใช้เวลากันมาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตามนั้นได้เลยครับ ครบเวลาแล้วก็เปิดตู้ดูนะครับ หมูของเราจะมี มีความเกรียมทั้งสองด้านเลยครับ แล้วข้างในก็จะมีความฉ่ำอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห น่ากินทีเดียวครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอามาแนะนำกัน หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ โอ้โห ฉ่ำน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ได้น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเข้าไปนะครับ เชฟว่าอร่อยสุดยอดเลยครับ ลงตัวมากๆครับกับเมนูนี้ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ